الحمد لله الحمد لله الذي يقبل توبة التائبين ويمحو بفضله وعلمه إساءة المذنبين. الحمد لله الذي وسعت رحمته كل شيء وهو أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى جميع من سار على نهجهم مهتدى بهديهم إلى يوم الدين، وحصرنا وإياكم معهم بمنه وكرمه وهو أرحم الراحمين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. وقال تعالى: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وفي حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم برواية عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكر أخاك بما يكره. قيل: أفرأيت لو كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه فقد بهته. صدق الله ورسوله أعلم. ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ก่อนอื่นค่อยขอย้ำเตือนตัวของผมเองตลอดจนท่านพี่น้องทั้งหลาย ให้มาสู่การตักวาหรือยำเกรงในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆ การตักวานั้นถือเป็นเกราะที่จะคอยปกป้องเราท่านทั้งหลาย อีกทั้งเป็นเสบียงที่จะนำพาเราทั้งหลายไปสู่โลกอาคิเราะห์ได้อย่างราบรื่น ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน เราต่างทราบดีในสังคมปัจจุบันที่ เป็นสังคมที่ ยึดติดกับ สื่อโซเชียลต่างๆซึ่ง สื่อ ทางโซเชียลนั้นแน่นอนเป็นสิ่งที่มีทั้งคุณและก็โทษ สิ่งที่เป็นคุณนั้นก็คือเราอาจจะเสาะแสวงหาสิ่งที่เป็นความรู้ ในหลากหลายสาขา ที่อาจจะพบได้ในสื่อต่างๆเหล่านั้น และเป็นคุณูปการต่างๆมากมาย แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านมืด ที่เป็นสื่อที่จะให้ผู้คนทั้งหลายนั้น เรียกว่า ใช้เป็น เวทีในการที่จะ นินทาต่อกันพูดสิ่งที่เป็นเรื่อง เท็จ เรื่องหลอกลวงอะไรต่างๆจนกระทั่ง เป็นเรื่องที่ มันเป็นปัญหาสำคัญของแต่ละประเทศ เช่นมีการหลอกลวง ในเรื่องของ call center บ้าง มีการหลอกลวงในเรื่องของ เอ่อ ล่อลวงทรัพย์บ้างล่อลวงผู้คนบ้าง เป็นการค้ามนุษย์บ้างอะไรต่างๆเหล่านี้มีมากมาย แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรสำหรับผู้ศรัทธาเลย เพราะถ้าผู้ศรัทธานั้นเป็นผู้ที่มีความตั้งมั่นอยู่บนหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ แต่ในประเด็นที่จะพูดถึงนั้นก็คือเรื่องของ การใช้สื่อทางโซเชียลหรืออาจจะไม่ใช่เป็นการสื่อเป็นการพูดในทางสื่อโซเชียลก็แล้วแต่ เป็นการพูดโดยทั่วๆไป นั่นก็คือการพูดถึงบุคคล ที่สาม เป็นการติฉินนินทาเขาเป็นการพูดลับหลังเขา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งนั้นถ้าเป็นสิ่งที่ ไม่ได้เป็นเรื่องจริง มันจะพลิกผันจากการเป็นการนินทากลายไปสู่เป็นการใส่ร้าย แน่นอนเหลือเกินเรา ในฐานะที่เป็น muslim islam นั้นเน้นย้ำในเรื่องนี้ ในอัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานุจตะนิบูกะซีรัมมินัซซัน อินนะบะอฎัซซันนิอิสม อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าโอบรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย พวกทั้งหลายจงออกห่าง สิ่งที่เป็น ความสงสัยส่วนใหญ่เนี่ยออกห่างให้หมด ตัชตะนิบูกะซีรัมมินัซซัน อินนะบะอฎัซซันนิอิสมเพราะในเรื่องที่เป็นข้อสงสัยเนี่ยมันคือบาปเป็นความผิดบาป วะลาตะยัสซะซู พวกทั้งหลายอย่าได้เป็น คนที่คอยไปสอดแนมรู้เรื่องชาวบ้าน วะลายักตับบะดุกุมบะอฎอ และอย่าได้ นินทากันและกัน อายุฮิบบุอะฮัดุกุมอัยยะกุลละฮ์มาคีฮิมาตันฟะกริฮตุมูอัลลอฮ์ลงท้ายตรงอายะห์ตรงนี้บอกว่า ท่านชอบกันนั้นหรือพวกท่านชอบกันนั้นหรือ ในการที่คนหนึ่งคนใดในกลุ่มพวกทั้งหลายเนี่ยจะไป กินเนื้อของพี่น้องของเขา อัลลอฮ์เปรียบเทียบนะครับว่าการไปนินทาการไปให้ร้าย พี่น้องด้วยกันเนี่ย ถือว่าเป็นการไปกินเนื้อคนตาย อายุฮิบบุอะฮัดุกุมอัยยะกุลละฮ์มาอะคีฮิมัยตันฟะกริฮตุมู คนหนึ่งคนใดชอบกันนั้นหรือ ในการที่จะไปกินเนื้อ ของคนตายเนี่ย ฟะกริฮตุมูแน่นอนพวกทั้งหลายต่างไม่ชอบหรอก นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เน้นย้ำกับบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายว่าให้เรานั้นระวังในเรื่องของการที่จะพูดถึงบุคคลที่สามในลักษณะที่เป็นการนินทา ทีนี้ในคำว่านินทาเนี่ยในภาษาอาหรับใช้คำว่ากีบะ คำว่ากีบะก็คือเขาให้นิยามว่าหมายถึง อันตะกูละอันอาคีกะชัยอันซอฮีฮัน ลากินนะฮูยักเราะฮุอันยุกาลุ อันฮุ หมายถึงการที่คุณนั้นกล่าวถึงพี่น้องของคุณในเรื่องที่เป็นเรื่องถูกเรื่องจริงนี่แหละ แต่เขารังเกียจที่จะให้พูดถึง แม้ว่าจะเป็นเรื่องจริง ก็ถือเป็นการกีบะพูดถึงเขาลับหลังเนี่ย ก็เป็นการกีบะเพราะอะไรเพราะเรื่องที่พูดที่เป็นเรื่องจริงนั้นเป็นเรื่องที่เขาไม่ชอบ เช่นตำหนิเขาในเรื่องความเกียจคร้านบ้างเรื่องเขาเป็นคนตัวเตี้ยตัวดำบ้าง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นในเชิงกายภาพ ถือว่าเป็นการนินทาทันที ในขณะเดียวกัน ส่วนคำว่าบุฮตานการใส่ร้ายป้ายสีการกล่าวหาเนี่ย เขาก็ให้นิยามเหมือนกันบอกว่า อันตะกูละอันอาคีกะ ชัยอันฆอยรซอฮีฮิน ไอกะซิบ ไอกะซิบันเอาอิฟติรออันหมายถึงการกล่าวถึงพี่น้องของคุณ ในเรื่องที่เรื่องหนึ่งเรื่องใดก็แล้วแต่แต่เป็นเรื่องที่ฆอยรซอฮีฮินเป็นเรื่องที่ไม่จริง นั่นหมายถึงการโกหกหรือการให้ร้ายการกล่าวเท็จกับเขา นั่นแหละคือการ การใส่ร้ายป้ายสีเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้จึงมีความมีความต่างกันระหว่างนินทากับใส่ร้ายป้ายสีแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอามากล่าวไว้ในตอนต้นของซูเราะห์อัลฮุมะซะห์ พร้อมๆกันเลยวัยลุลลิกุลลิฮุมะซะติลลุมะซะห์ อัลลอฮฺตำหนิเลยบอกว่าหายนะจงมีกับคนที่นินทาและใส่ร้าย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอกกับผู้ศรัทธาว่าให้ระวังเรื่องพวกนี้ เพราะในสังคมบ้านเราเนี่ย เพียงแค่เราพูดถึงบุคคลที่สาม ในทางที่เขาไม่ชอบแม้จะเป็นเรื่องจริงเข้าข่าย อัลกีบะห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายในหะดีษบทหนึ่ง ซึ่งรายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านรอซูลบอกว่า อะตัดรูนะมัลกีบะห์ พวกท่านทราบไหมกีบะห์นั่นคืออะไร บรรดาซอฮาบะห์ก็ตอบกอลูอัลลอฮุวะรอซูลุฮุอาลัม อัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้นที่เป็นผู้ที่รู้ดี กอละรอซูลก็เลยตอบกลับบอกว่า อัลกีบะห์นั่นก็คืออะไรซิกรุอาคอกะบิมายักเราะห์ นั่นก็คือการกล่าวถึงพี่น้องของคุณ นะในสิ่งที่เขาไม่ชอบ รอซูลบอกแค่นี้ กีละหนึ่งในซอฮาบะห์ก็เลยถามอีกบอกว่าอัฟรอไอตะอินกานะฟี อาคีมาอากูล แล้วถ้ารอซูลเห็นเป็นอย่างไรหรือ ถ้าสิ่งที่เขากล่าวถึงพี่น้องของเขาเนี่ย ในสิ่งที่มันเป็นไปตามนั้น คือเขาเป็นจริงตามนั้น ก็ละ รอซูลก็บอกว่า อิงกานาฟีอาคีมาตะกูลถ้าหากว่าคุณกล่าวถึงพี่น้องของคุณ ตามนั้น ฟะกอฟะกอดิกตับตะฮู ถือว่าคุณนั้นนินทาเขา วะอิลลัมยะกุนฟีฮิ ฟะกัดบะฮัตตะฮูแต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นไปตามนั้นเท่ากับว่าคุณนั้นใส่ร้ายเขานั่นเอง เพราะรอซูลให้คำจำกัดความชัดเจนในหะดีษบทนี้ว่าการนินทาก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นที่ ตำหนิ ยิ่งไปกว่านั้น แม้จะ เป็นการพูดถึงเขาในลักษณะที่เป็นจริงก็ตามรอซูลก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำ เป็นบาปเป็นความผิดบาป และซ้ำร้ายไปกว่านั้นถ้าเกิดว่าพูดถึงคนอื่นในลักษณะที่ไม่ได้เป็นความจริง ย่อมเป็นสิ่งที่ทำให้บุคคลคนนั้นเลวร้ายไปกว่านั้นอีก ดังจะเห็นในตัวอย่างหลายๆตัวอย่างที่ ในอัลกุรอานและในหะดีษได้ กล่าวถึงในลักษณะอย่างนี้เช่นกัน ใน อายะหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในซูเราะห์อัลอะฮซาบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า อินนัลลซีนยุซูนัลอินนัลลซีนยุซูนัลลอฮะวะรอซูละฮูละอะนะฮุมุลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ วะอะอัดดะละฮุมอะซาบัมมุฮีนา อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่กล่าวร้ายต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ อัลลอฮ์บอกละอะนะฮุมุลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ อัลลอฮ์จะทรงลงละนัด ตะเพิดเขาให้พ้นไปจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เลยนี่คือการกล่าวร้ายต่ออัลลอฮ์โกหก นะใส่ร้ายต่ออัลลอฮ์ใส่ร้ายต่อรอซูล เป็นสิ่งที่อะไรครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ละนัดกับคนเหล่านี้เลย วะอัดดะละฮุมอาซาบัมมุฮีนาและพระองค์จะทรงเตรียมการลงโทษที่อัปยศอสูให้กับคนเหล่านี้ นี่คือการใส่ร้ายโดยเฉพาะเรื่องของอัลลอฮ์กับรอซูล ในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ก็บอกอีกวัลลซีนยุซูนัลมุมินีนวัลมุมินาติบิฆอยริมักตะซบู ส่วนบรรดาคนที่ใส่ร้ายผู้ศรัทธาเหล่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งชายและหญิง นะอินนัลลซีนะยุซูนัลมุมินีนวัลมุมินาติบิฆอยริมักตะซบูโดยที่เขาไม่ได้เป็นผู้ผู้กระทำ ตามที่ถูกใส่ร้าย ฟะกอดิฮตะมะลูบุฮตานะวะอิสมัมมุบีนา แน่นอนพวกเขาเหล่านั้นจะต้องแบกรับ สิ่งที่เป็นการให้ร้ายการใส่ร้ายนั้นและเป็นความผิดบาปอันชัดเจน ท่านพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญกับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในยุคที่ การพูดคุยการสนทนาสื่อสารกันผ่านโซเชียลมันมีสิ่งที่เป็นเรื่องการนินทาการใส่ร้ายอะไรต่างๆมากมาย และเป็นสิ่งที่บั่นทอนอีหม่านของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นเรื่อง ที่มากกว่า ในชีวิตของเรานั่นเองนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องเกี่ยวกับหลักการของศาสนา เพราะฉะนั้น แม้กระทั่งเรื่องของตัวเราเองเนี่ยอัลลอฮ์ก็ห้ามแล้ว แต่ในขณะเดียวกันเรื่องที่มากไปกว่านั้นก็คือเรื่องที่เป็นเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบิดเบือนสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องเท็จต่างๆที่เราเห็นกันในหน้าสื่อโซเชียลต่างๆที่เป็นความมดเท็จอะไรต่างๆมากมาย ท่านพี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ในเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ ท่านรอซูลเนี่ยอยู่กับท่านหญิงไอชะห์ ท่านหญิงไอชะห์เนี่ย ก็ได้พูดคุยตามภาษา ภรรยาพูดกับสามี ซึ่งรอซูลเองเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าท่านรอซูลเนี่ยก็มีภรรยาหลายๆคน ครั้งหนึ่งไอชะห์เล่าบอกว่า ก็ละบอกนางได้เล่านะบอกว่า กุลติ ลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันน่ะเคยกุลติกุลตุลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันเคยพูดกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าฮัสบุกะ อันซอฟียะตะกะซาวะกะซา ฉันเคยพูดถึงซอฟียะห์ซอฟียะห์ก็คือภรรยาของท่านนบีคนหนึ่ง นะพูดถึงซอฟียะห์อย่างนั้นอย่างนี้อุลามะ ที่เป็นนักหะดีษเขาบอกว่าหมายถึง ไอชาพูดถึงซอฟียะห์เนี่ยกอยรมุซัดดะดินจานีกอซีรอ หมายถึงไอชาพูดในในแง่ที่ไม่เหมาะไม่เหมาะสมไม่ควร เช่นบอกว่านางนั้นเป็นคนตัวเตี้ย เพียงแค่นี้แหละครับพูดให้ท่านรอซูลฟัง ก็ล่ะรอซูลก็เลยกล่าว บอกว่า ละกัดกุลติกะลิมะตัน รู้ไหมเธอเนี่ยได้พูดคำพูดหนึ่ง บอกว่า เลามูซิจัตบิมาอิลบะฮริละมาซาจัตฮุ คำพูดที่ว่านั้นเนี่ยถ้ามันไปผสมกับน้ำทะเล มันจะทำให้น้ำทะเลทั้งหมดนั้นเน่าเสียเลย นี่คือคำพูดที่ไอชาพูดเนี่ยพูดกับท่านนบีบอกว่าบอกว่าซอฟียะห์เนี่ยเป็นคน ตัวเตี้ยๆตัวเตี้ยนะไม่เหมาะสมอะไรเท่าไหร่ สวดทรงไม่เหมาะสมพูดแค่นี้แหละครับรอซูลบอกเลยแค่คำพูดคำเดียวนี่แหละ ถ้าเอาไปผสมกับน้ำทะเลเนี่ย ทะเลทั้งผืนนั้นเน่าเสียหมดเลย ท่านอย่าลืมนะครับว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ทะเลนั้นก็เหมือนกับ เครื่องกรองอันหนึ่งอย่างดีเลย เวลาที่มีสิ่งปฏิกูลอะไรที่มันเน่าเสียเนี่ยทะเลนั้นจะใช้ความเค็มเนี่ยกันกรองสิ่งโสโครกอะไรต่างๆนะแล้วก็ทำให้มันเกิดความสะอาดขึ้นได้ด้วยกับความเค็มของมัน นะครับ แต่ถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเปรียบเปรย คำของท่านหญิงไอชาเนี่ย ในการพูดแค่ว่านางตัวเตี้ยแค่นี้เอง เป็นการพูดถึงซอฟียะห์ ในลับหลัง แล้วก็พูดถึงลักษณะทางกายภาพของนางว่านางเป็นคนตัวเตี้ยเนี่ย มันเท่ากับคำพูดนั้นเป็น สิ่งที่เป็นความเข้มข้นของความเน่าเหม็นจนกระทั่งรอซูลเปรียบเปรยว่าทำให้ทะเลทั้งผืนนั้นมันสามารถที่จะเน่าเสียไปได้เลย นี่คือความร้ายแรงของคำว่ากีบะห์แม้จะเป็นเรื่องจริงซอฟียะห์อาจจะเป็นคนตัวเตี้ยๆจริงๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่บั่นทอน เรื่องของการอีหม่านของแต่ละคนที่ไม่สามารถที่จะระงับยับยั้งความรู้สึกของตัวเองหรือคำพูดของตัวเองที่ไม่ให้พูดพล่อยๆออกไป ท่านพี่น้องครับ นี่คือบทพิสูจน์อย่างหนึ่งที่เรานั้นจะต้องเจอกับบทท้าทายต่างๆเพราะเราไม่ว่างเว้นที่จะต้องเผชิญกับสภาพอย่างนี้อย่างแน่นอน เราอาจจะเป็นคนที่พูดถึงบุคคลที่สาม จะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่หรือเราอาจจะเป็นบุคคลที่ถูกพูดถึงซึ่งเราไม่ได้กระทำ นั่นคือสิ่งที่เป็นภัยร้ายและเป็นภัยเงียบที่ในสังคมนั้นอาจจะไม่ค่อยได้สนใจหรือใส่ใจมันเลย จึงเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องกลับมาทบทวนดูแล้วนะครับว่า ในสังคมทุกวันนี้เวลาเราเปิดมือถือเล่นสื่อโซเชียลอะไรต่างๆเวลาจะพิมพ์ข้อความส่งข้อความเม้นในโพสต์อะไรต่างๆเท่ากับว่านั่นเป็นการ พูดถึงบุคคลที่ที่ที่สามในแง่ที่ที่ไม่ดีหรือเปล่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่จริงเท่ากับว่าเรานั้นเป็นการใส่ร้ายเขาถ้ามันเป็นจริงก็เท่ากับว่านั่นคือสิ่งที่เป็นการติฉินนินทาเขา ท่านพี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย บรรดาอุลามะ ในโลกอิสลามเนี่ย เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าทุกการพูดถึงบุคคลที่สามนั้นจะเป็นเรื่องของการนินทาไปซะทั้งหมด เขาได้พูดในบทกลอนเอาไว้บอกว่า อัลกอด ไลซะบิกีบะตินฟีซิตตะ การวิจารณ์ พูดถึงบุคคลอื่น ไม่ถือว่าเป็นการนินทาซึ่งมีอยู่หก บุคคลบุคบุคประเภทด้วยกัน เวลาเราพูดถึงบุคคลอื่นเนี่ย ไม่ถือว่าเป็นการนินทานี่มีอะไรบ้าง อุลามะเขาก็บอกว่ามุตะซัลลิมุน หนึ่งก็คือคนที่ถูกอาธรรม เพราะคนที่ถูกอาธรรมเนี่ยเขาจะต้องมาบอกกับตุลาการหรือมาบอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าคนคนนั้นกระทำทำร้ายฉันหรืออะไรก็แล้วแต่เขาถูกอาธรรมเขาต้องบอกชื่อไป ศาสนาอนุญาต วะมุอัรริฟุน คนที่เราต้องบอกให้เป็นที่รู้จัก นะเช่น อ บอกชื่อเขาคือใครเป็นใครอะไรที่ไหนเป็นการพูดถึงเขานะครับก็ ศาสนาอนุญาตด้วยเหมือนกัน หรือประเภทที่สาม มุสตัฟติน ก็คืออะไรคนที่มาขอ คำฟัตวา ว่าในประเด็นมัสอาลานี้ถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้เนี่ย ได้ไหมศาสนาอนุญาตให้เอ่ยชื่อถึงเขาได้ นี่คือประเภทที่สาม ประเภทที่สี่ วะมุจาฮิรุนฟิสกอน ก็คือคนที่ทำความชั่วโดยโจงแจ้งเลยเปิดเผยเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงคนนี้เนี่ยเราสามารถหยิบยกตัวอย่างได้ว่านายคนนี้เนี่ย ได้ไปกระทำสิ่งที่ไม่ดีไปกินเหล้าอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ เพื่อให้คนที่เป็นผู้ปกครองได้รับรู้และได้จัดการศาสนาก็อนุญาต หรือในขณะเดียวกัน เรียกว่าเป็นบุคคลที่ ตอลบุลอีอานะอิซา ลิอิซาละติลมุนกัร ก็คือบุคคลที่ร้องขอ เขาเกิดเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ใดที่มีความจำเป็นต้อง ไปกำจัดสิ่งที่เป็นความชั่วช้าทั้งหลายเนี่ยการที่ระบุชื่อบุคคลออกไปศาสนาก็ อนุญาตที่จะให้เอ่ยนามเขาได้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในสถานที่ตรงนั้นก็ตามนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นว่าการนินทานั้นเป็นเรื่องที่ มีผลต่อชีวิตของแต่ละคนแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ศาสนานั้นอนุโลมในการที่จะเอ่ยถึงเขาเพื่อทำรงไว้หรือพดุงไว้ซึ่งหลักการของศาสนาอย่างเช่นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอินนัลลซีนะยุซูนัลลอฮะวะรอซูละฮูละอะนะฮุมุลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์วะอะอัดดะละฮุมอะซาบัมมุฮีนา แน่นอนเวลาที่เราเห็นใครคนใดคนหนึ่งกล่าวเท็จต่ออัลลอฮ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญกล่าวเท็จต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเท็จต่อรอซูล เราเลยต้องออกมาปกป้องโดยอาจจะกล่าวถึงนามของคนนั้นว่าคนนั้นบิดเบือนหลักการคนนั้นพูดสิ่งที่ไม่ถูกต้องระบุชื่อเข้าไปเพื่อให้ผู้ที่รู้หรือผู้ที่มีอำนาจเนี่ยจัดการกับเขาได้ ศาสนาก็อนุญาต นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่เราทั้งหลายนั้นจะต้องตระหนักอย่างมากที่สุด ท่านพี่น้องครับ เรื่องของการ กระทำใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นการละเมิดสิทธิ์ที่เรียกว่าฮักกุลอาดัมเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะต้องระวังให้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การไป ละเมิด ด้วยกับคำพูดหรือการกระทำใดๆก็แล้วแต่ที่ส่อให้เกิดความเสียหายต่อเกียรติหรือศักดิ์ศรีของเขา เพราะอิสลามนั้นนอกจากจะให้เราพิทักษ์ศาสนาพิทักษ์ชีวิตเราพิทักษ์ทรัพย์พิทักษ์เรื่องของเอ่อ ใดๆก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือให้พิทักษ์เกียรติและศักดิ์ศรีนั้นด้วย นะครับให้พิทักษ์เกียรติและศักดิ์ศรีนั้นด้วยเพราะการกระทำใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติยศต่อศักดิ์ศรีย่อมเป็นสิ่งที่ฮารอม เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายจึงจะต้องพึงระวังไว้อย่างมากที่สุด ในหะดีษบทหนึ่ง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ บอกกับซอฮาบะห์ ในรายงานของอับดุลลอฮ์อิบนุอัมรอิบนุอาส แล้วก็ท่านอบูอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส ท่านบอกว่ากล่าวรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัรบะอุน อิซากุนนะฟีกะฟะลาอะลัยกะมาฟาตะกะมินัดดุนยา รอซูลบอกว่ามีสี่ประการ ถ้าสี่ประการนี้อยู่ในตัวท่าน ต่อให้เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่มีผลประโยชน์ทางดุนยามันต้องผ่านพ้นท่านไปคือท่านไม่สามารถที่จะได้รับอะไรเลยจากมันเนี่ย ก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด สี่ประการที่ว่านั้นท่านรอซูลก็บอกว่าหนึ่งก็คือซิดกุลหะดีษ การพูดจริง สองฮิบซุลอามานะห์ การที่รักษาไว้ซึ่ง การมีอามานะห์รับผิดชอบ สามก็คือฮุสนุลคุลุก การมีจรรยามารยาทที่ดี และประการที่สี่ก็คือ อิฟฟะตุมัตอัม การบริโภคสิ่งที่ฮาลาลสิ่งที่บริสุทธิ์ ผลจากสี่ประการนี้เนี่ยหนึ่งเวลาที่เราคบค้ากับใครการพูดด้วยกับความจริงใจเป็นสิ่งที่สำคัญ หรือประการที่สอง ในการที่เราต้องมีอามานะห์ต่อกันอะไรที่เป็นความลับของเขาอะไรที่เป็นเรื่องที่เขาไม่อยากให้เปิดเผยเราก็ต้อง รับ อามานะห์นั้นเอาไว้ อย่างเช่นในเรื่องของการที่มีคนหนึ่งเสียชีวิตเนี่ย มีคนที่ อาจจะทำหน้าที่อาบน้ำมัสยิดให้ เวลาที่อาบน้ำมัสยิดเนี่ยเราอาจจะเห็นเอาเราะห์ต่างๆของเขาอาจจะมีสิ่งที่เป็นเรื่องที่น่าตำหนิหรืออาจจะเป็นเรื่องที่เขาอายที่จะไม่อยากให้เห็นแต่เราเป็นคนที่ละอาบน้ำเนี่ยเราเห็น แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราเอาไปพูดถึงเขาแม้เขาจะเป็นคนที่ตายไปแล้วก็ถือว่าเป็นการนินทา ผู้ตายคนนี้ มี ไฝตรงนั้นมีสะดือเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นการไม่ให้เกียรติกับเขาเป็นการนินทาเขาทั้งๆที่เขาตายไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ผิดเหมือนกัน เพราะนี่คือสิ่งที่เราทั้งหลายต้องระวัง หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราบอกว่าอิฟฟะตุมัตอัมกินอาหารที่ฮาลาลที่ที่บริสุทธิ์เนี่ย ท่านพี่น้องลองเปรียบเทียบดูกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้เนี่ย อายุฮิบบุอะฮัดุกุมอัยยะกุลละฮมะอะคีฮิมัยตันฟะกะริฮตุมูท่านชอบหรือที่จะกินเนื้อของคนตายเนี่ย ว่าเนื้อของคนตายเนี่ยแน่นอนมันเป็นสิ่งที่ไม่ฮาลาลอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่ฮารอมและเป็นเรื่องที่น่าตำหนิอย่างมากเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจสุดๆแล้วอัลลอฮ์เปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ให้เราเนี่ยแสวงหาสิ่งที่ฮาลาลบริโภคเอาสิ่งที่ดีเป็นการเปรียบเทียบว่าอะไรที่ดีก็ควรกระทำสิ่งนั้น อย่าไปกระทำเหมือนกับการกินเนื้อของคนตายซึ่งเป็นสิ่งที่เลวทรามอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งที่เราทั้งหลายนั้นจะต้อง พยายามอย่าไปหลงกลกับสื่อโซเชียลที่จะทำให้บั่นทอนอีหม่านของเราด้วยกับการที่ การพูดถึงบุคคลที่สาม ในแง่ที่เป็น แง่ลบของเขาที่เขารังเกียจ ถ้าจะพูดถึงของเขาเป็นการให้เกียรติยกย่องสรรเสริญในคุณงามความดีของเขาอะไรต่างๆย่อมเป็นสิ่งที่ทำได้เพราะฉะนั้นหวังว่าเราทั้งหลายนั้นควรที่จะ ทบทวนตัวเองว่าในแต่ละวันของเราเนี่ยสิ่งที่เป็น บท คำข้อความของเราข้อเขียนของเราคำพูดของเรา ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ จะต้องถูกบันทึกโดยทั้งสิ้นและจะต้องถูกถาม ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลย นะมายัลฟิซุ มินคุลมายัลฟิซุมินคุลเกา มายัลฟิซุ ในอายะห์กุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึง เรื่องของรอกีบและอาตีด ผมจำอายะห์ไม่ได้ที่บอกว่าทุกๆถ้อยคำที่ออกไป รอกีบและอาตีดนั้นจะคอยบันทึกเอาไว้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราทั้งหลายนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าเราทุกคนนั้นย่อมที่จะต้อง ไม่พ้นจาก การบันทึกของรอกีบและอาตีด บารักัลลอฮุละกุมฟิลกุรอานิลกะรีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฟะยาฟาวซัลมุสตัฆฟิรีนวะยานะญาตัตตาอิบีน